กำหนดให้ f(x) เท่ากับลบ1เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0 x บวก2 x บวก3ส่วน3ลบ x เมื่อ x มากกว่า0แต่น้อยกว่า2 รูท x บวก23เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ2แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ0และ x เท่ากับ2หรือไม่ เราจะหาทั้งหมด2อย่างนะคะ คือ x เท่ากับ0และ x เท่ากับ2วิธีการหาจะมีทั้งหมด3ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่1คือการหา fa ของ x เท่ากับ0จะใช้สมการแรกนะคะ จะเท่ากับลบ1ขั้นตอนที่2หาลิมิต ทางลบ และลิมิตทางบวกค่ะ x เข้าใกล้0ทางลบจะมีค่าเป็นลบ1 x เข้าใกล้0ทางบวกเราจะใช้เป็นสมการที่2ค่ะ ได้เป็น0บวก3ส่วน3ลบ0มีค่าเท่ากับ3ส่วน3ตอบ1วิธีที่3นะคะ เราจะมาดูว่าขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2เท่ากันหรือไม่ ถ้าไม่เท่ากัน จะเป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องค่ะ x เท่ากับ2หาเหมือนกันนะคะ fa ข้อนี้เราจะใช้สูตรที่3ค่ะ เป็น2บวก23กับรูท25ถอดรูทมาได้เท่ากับ5ค่ะ ข้อ2ลิมิต x เข้าใกล้2ทางลบ และลิมิต x เข้าใกล้2ทางบวก เข้าใกล้2ทางลบเราจะใช้เป็นสูตร x บวก3ส่วน3ลบ x แทนค่าได้เป็น2บวก3ส่วน3ลบ2ให้เท่ากับ5ลิมิตทางบวกเราจะใช้สมการที่3นะคะ คือ root x บวก23แทนค่าลงไปจะได้เป็น2บวก23 รูท25ถอดรูทมาได้เท่ากับ5ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เมื่อขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2มีค่าเท่ากัน ดังนั้น x เท่ากับ2จึงเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องค่ะ